สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เรามาพบเจอกันอีกเช่นเคย ในวันนี้เนี่ยจะเป็นบทเรียนค่อนข้างจะง่ายอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำกันยังไงนะครับมาไปพร้อมๆกัน เรามาดูกันนะครับในแบบฝึกหัดหน้าที่ 269 ข้อที่ 3 นะครับ จะเป็นการอ่านจากทศนิยมที่กำหนดให้ อันนี้ก็จะไม่ยากนะครับ วิธีการอ่านทศนิยมนะครับ อย่างข้อที่ 1 นี้เราก็อ่านตามนี้ได้เลยนะครับปึ๊บ 0.8 นะครับ แต่มาดูนี่ดีกว่าข้อที่ 5 แล้วกันข้อที่ 5 นี่ข้อที่ 5 นะครับ วิธีการอ่านก็จะง่ายมากนะครับ ตัวที่อยู่ข้างหน้าจุดเนี่ยเราจะอ่านแบบปกติเลย เราจะอ่านว่า 12 ใช่ไหมครับ 12 นะครับ ตัวข้างหน้าจุดเราอาจจะอ่านปกติเลยเป็น 12 แต่ตัวที่อยู่ข้างหลังจุดเนี่ยเวลาเราอ่านเนี่ยเราจะอ่านแบบไม่ปกติละเราจะอ่านทีละตัวครับ ยกตัวอย่างเช่น ข้อ 5 นี้เราจะอ่านว่า 12 จุด อย่างตัวหลังนี้ถ้าเป็นปกติเราจะอ่านว่า 89 ใช่ไหมครับ เราจะอ่านว่า แต่ว่าอันนี้ถ้าเป็นตัวข้างหลังจุดนะครับ วิธีที่อ่านที่ถูกต้องเราจะอ่านว่า 89 เฉยๆ ไม่ใช่ 89 นะครับ ดังนั้นแล้วเราจะอ่านข้อ 5 นี้จะอ่านวิธีอ่านที่ถูกต้องจะต้องอ่านว่า 12.89 นะครับอ่ะเรามาดูยกตัวอย่างข้อที่ 10 แล้วกัน สักข้อหนึ่งนะครับ วิธีการอ่านก็คือว่า ตัวข้างหน้าจุดจะอ่านปกติอ่านว่า 57 ถูกไหมครับ แต่ตัวข้างหลังจุดเนี่ยจะอ่านว่าอะไร ไม่ใช่ 996 นะครับ แต่จะเป็น 996 นะครับ อ่านทีละตัวนะครับ ตัวที่อยู่ข้างหลังจุดนะครับ อ่านทีละตัวแค่นี้เอง แล้วเราก็เขียนเป็นตัวเลขธรรมดาเลย ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ ข้อที่ 6 แล้วกันครูบินยกตัวอย่างข้อที่ 6 นะเป็น 20 จุดไม่ใช่จุดอย่างนี้นะครูบินผิดแล้วนะครับ จุดจอดอจุด 7 4 ประมาณนี้นะครับ 20.74 นะครับ อย่างข้อนี้ก็เป็น 57.996 นั่นเลยก็เขียนไปเลยเป็นตัวหนังสือนะครับ ต่อมามาดูข้อที่ 4 กันนะครับ เขาบอกว่าเขียนเป็นทศนิยมจากคำอ่านที่กำหนดให้ โอ้สบายเลยนะครับครูบินขอเริ่มจากข้อที่ 10 ก่อนเลยแล้วกันนะครับ 16.702 นะครับเอาเริ่มเอาก่อนเอาข้างหน้าจุดก่อนเลย มันคืออะไร 16 โอเค จุดตามจุดเลยครับ 702 ตามนะครับ แค่นี้เอง ง่ายกว่าอันอื่นๆที่เจอมาเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ข้อ 3 ใหญ่กับข้อ 4 ใหญ่หน้านี้นะครับ 269 ขอบคุณครับ